ในการลงทุนกับบริษัทใดนะครับหรือการลงทุนในหุ้นนะครับหรือกองทุนใดๆก็แล้วแต่ที่จะเอาไปซื้อในบริษัทนั้นนะครับก็มีข้อคิดดีๆในหนังสือที่ชื่อว่า University of Berkshire Hathaway นะครับของคุณปู่วาร์เรน บัฟเฟตต์นะครับซึ่งเขียนไว้นะครับเราก็มีข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็น่าจะเป็นแนวทางส่วนหนึ่งในการไปพิจารณาในการลงทุนในหุ้นของบริษัทนั้นๆได้นะครับเขาบอกว่ามีข้อหนึ่งที่ต้องพูดว่าให้ใช้คำว่า the share of mind principle นะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็คือว่าจะต้องมีส่วนแบ่งทางด้านจิตใจกับผู้บริโภคด้วยน่าสนใจนะครับจิตใจการแชร์ principle เนี่ยเป็นยังไงก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณพูดถึง soft drink คุณพูดถึงใบมีดโกนคุณพูดถึงซอสมะเขือเทศ คุณพูดถึงสมาร์ทโฟนคุณพูดถึง หนังของเด็กคุณจะคิดถึงอะไรครั้งแรกเลยที่คุณได้ยินมานะครับเขาบอกเลยแน่นอน1เวลาคุณพูดถึง soft drink คุณจะคิดถึงโค้กโคคาโคล่าพูดถึงใบมีดโกนคุณจะคิดถึงจิเลตคุณพูดถึง สมาร์ทโฟนคนจะคิดถึง iPhone ก่อนอันดับแรกพูดถึงซอสมะเขือเทศก็คือซอสมะเขือเทศไฮกับพูดถึงหนังสำหรับเด็กก็คือของ Walt Disney นั่นเองนะครับนี่แหละครับคือเวลาเราพูดถึงอะไรปุ๊บแล้วทำให้แบรนด์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจเราในเรื่องนั้นเลยเขาบอกว่าการเลือกทุนหุ้นกับบริษัทแบบนี้เนี่ยถึงแม้ราคาจะสูงนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะได้กำไรจากหุ้นตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างสูงตามไปด้วยนั่นเองนะครับโดยให้ใช้หลักการในการคำนวณมูลค่าหุ้นนะครับที่เหมาะสมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าทำไมเขาบอกว่าสินค้าหรือแบรนด์พวกนี้นะครับหรือบริษัทพวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกำหนดราคาของสินค้าในตลาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนั่นก็คือว่าสามารถที่จะกำหนด พื้นฐานราคาได้เลยเช่นเวลาที่คนกระหายน้ำเดินเข้า ร้านสะดวกซื้อสิ่งแรกที่เขาจะมองหาถ้าคนที่กิน soft drink อยู่ก็จะมองหาโคคาโคล่าถึงแม้บางทีโคคาโคล่าราคาจะมากกว่าคู่แข่งใหม่ๆออกมาด้วยซ้ำสัก 20% คนก็ยังมองหาโคคาโคล่า ผู้ชายต้องการจะไปซื้อมีดโกนบางครั้งอาจจะฝากเขาซื้อหรือบางครั้งจะซื้อเองสิ่งแบรนด์หนึ่งที่จะรู้จักก่อนเลยก็คือ Gillette ถูกไหมครับราคาก็อาจจะสูงกว่าแบรนด์ที่ออกมาข้างหลังแต่ว่าคนก็ที่จะซื้อนะครับพร้อมใจที่จะซื้อเพราะว่าสามารถแก้ปัญหาเขาได้ กับตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นของสมาร์ทโฟนนะครับเวลาใครพูดถึงอันนี้บางทีเขาไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่าจะซื้อสมาร์ทโฟนเขาจะซื้อ Apple นะครับซึ่งคนจะรวมไปแล้วว่า Apple ก็คือสัญลักษณ์ของสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นหลักการในการลงทุนในหุ้นกับบริษัทที่มีคำว่า the share of mind principle นั่นเองนะครับก็คือมีส่วนแบ่งทางจิตใจของเรานั่นเองซึ่ง Berkshire Hathaway เนี่ยของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็ใช้หลักการนี้ในการลงทุนด้วยนั่นเอง นะครับก็ถ้าเกิดชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาในอนาคตนะครับผมนิษณาถ กลิ่นทองคำแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ